สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ก่อนหน้านี้กระแสดีและถูกจับตาอนาคตดาวรุ่งแน่นอนค่ะสำหรับหลิวอวีหนิง ผลงานเด่นคงจะหนีไม่พ้นซีรีส์เรื่อง สตรีหาญฉางเกอนะคะ ซึ่งก็แสดงในบทห้าวตูที่เป็นพระรอง และในตอนนั้นนะคะ เขาก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ และล่าสุดนะคะ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาอวีหนิงนะคะ ก็มีดราม่าเคยแต่งงานในเดือนเมษายน ปี สองพันสิบสอง และก็หย่าร้างในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบสาม ค่ะ และก็มีข่าวอีกว่าเขาได้มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนค่ะ ทำให้เจ้าตัวนะคะ ต้องออกมายกมือไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตค่ะ และล่าสุดนะคะ เมื่อเร็วๆนี้แฟนคลับต่างก็เดากันว่า ซีรีส์เรื่องปรปักษ์จำนนนะคะ ที่เขานั้นนะคะก็ได้บทพระเอกเต็มตัว และได้ประกบคู่กับซ่งจูเอ๋อและดูเหมือนว่าจะไม่ได้ฉายนะคะ เพราะซ่งจูเอ๋อเธอถูกแฉเรื่องเลี่ยงภาษี สองร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ และในตอนนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบค่ะ ทำให้เธอไม่ได้รับงานหรือออกอีเวนต์ใดๆ แถมแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็ไม่อยากร่วมงานกับเธอค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ประเด็นซีรีส์ไม่ได้ฉายนั้น ยังไม่ได้รับการยืนยันใดๆค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ